สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เพิ่นตอบแทนพี่ๆด้วยการทำตามสัญญาจะพาพี่ๆมาเที่ยวที่ดรีมเวิลด์เพราะว่าไปคุยไว้ไปโม้ไว้ว่าโรงเรียนหนูน่ะใกล้ดรีมเวิลด์นะเป็นเด้ วันนี้ก็เลยพาอายพาเอื่อยมาเรียนดรีมเวิลด์บน ม่วนหลาย สิคุ้มค่าบัตรบ่ ไปขี่รถไฟเหาะกันไปจ้ะ
ไปแล้วแล้วแล้วอุ้ยแดด
เรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะกับการเที่ยวเพราะว่ามันแดดเขากับมาช่วงแรงๆมันสิปิดก่อนแล้วมา
ไปแล้วแล้วลูก ขนาดอีกชั่วโมงเดียวยังแดดร้อนมาก
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ ดูเด็กๆตื่นเต้นนะคะพี่โต้ไม่เคยมากรุงเทพเลย พี่โต้มากรุงเทพครั้งแรก จะไปนั่งกระเช้าหรือจะนั่งอะไรดี
กระเช้า
ไปไปไปนั่งกระเช้าไปลูกไปชวนพี่ๆไป
ไปกระเช้าค่ะไปกระเช้า
คุณนะ
ไปกระเช้า
<laughs> โอ้ย มามานั่งกระเช้าเร็วๆมาเร็วๆ <laughs> ไก่น้ำเจียวป่ะนี่ไหน
แม่
ไหน
แม่ดูสิ
โอ้ยคิดถึงน้องเกียวจังเลยเนี่ย
แม่แม่แม่
เอามีสวนน้ำด้วยเหรอลูก เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นที่บ้านเราดีกว่าเนาะสระว่ายน้ำอ่ะ มันจะเปียกลูกไปเล่นที่บ้านเราดีกว่าเนาะ
เพราะว่าเราไม่มีเปียกใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปไปเล่นไปไปขี่กระเช้าดีกว่านะลูกเนาะ
ค่ะ หนูเห็นลิงมันมาเล่น
อ่า โอเคลูก นั่งรถไฟค่ะ นั่งรถไฟชมวิวค่ะ คนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะ <laughs> ว้าวนี่คืออะไรบ้านอะไรเนี่ย บ้านเจ้าหญิงเหรอลูก โอ้นี่บ้านเจ้าหญิง อู้แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลยักษ์เห็นไหม สับปะรด ใหญ่มาก ข้าวโพด
มีเห็ดด้วย
มีเห็ดด้วยเหรอลูก เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว รถไฟพาเข้าป่าแล้วว้าว อุ้ยเข้าถ้ำแล้วเข้าถ้ำแล้ว ว้ายน่ากลัวไหมล่ะ โอ้ยกลัวไหมคะ กลัวไหมคะ ว้าวอุ้ย มันจะมีสัตว์ประหลาดไหมเนี่ย กลัวไหมลูก เอาอย่าเอามือจับตรงนั้นนะลูกเดี๋ยวมีอะไร เออจับแม่ไป ขี่ไหม ขี่ไหม กล้าไหมล่ะ ฮะขี่ไหม ไม่กล้า โอ้ยลูกข่อยบ่กล้ายัง เป็นญาติ รถไฟเหาะอ่ะรถไฟเหาะดีไหมนะ จับนาริตะขึ้นรถไฟเหาะดีไหมนะเนี่ยเอาไหมล่ะลูก เอาไหม เล่นไหม ให้พี่โตพาเล่นไหม รถไฟเหาะไงลูก ย่าน หัวเปียกไว้ล่ะ ถึงแล้วนี่คุณยายนั่งรออยู่ตรงนี้ ยายตกรถ เอเคลงรถได้ค่ะ
เด็กไม่นะ
อันนี้คืออะไรลูกบ้านอะไร
บ้านยักษ์ค่ะทุกคน
บ้านยักษ์ค่ะทุกคน สวยไหมคะบ้านยักษ์
แม่แม่จ๋าดูเจ้าตีนอนอยู่อ่ะ
เอายักษ์นอนอยู่ตรงนั้นเหรอลูก ยักษ์มันนอนกลนไหมอ่ะ ไหน ไหนนำเสนออะไรคะ
ดูทำไมดูเด็กด้วย
อ่ะไปเล่นไปไปเล่นสไลเดอร์เด็กไป ไปชวนพี่เขาไปเล่นไป ไหนพี่โต้อยู่ไหน อันนี้คือบ้านยักษ์นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ ห้องแอร์แล้วก็ เป็นแบบมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ไหมล่ะลูกถอดรองเท้าไหม มาถอดรองเท้าให้แม่ก่อนมา มาถอดรองเท้าให้แม่ก่อน ถอดก่อนค่ะมา เอาถอดก่อนลูกถอดไป ไป อ่ะไปขึ้นไป อึบ อ้าว ตุลูดตูดดากลงไปเลยว้า เอาอีกไหมลูก ไป อ่า อ้าว ฮึบเออเอาแมนู อ่ะ อ่ะพี่เล่นไหมพี่เล่นไหมมา โอ้ <laughs> นี่ฮะอันนี้คือบ้านยักษ์นะคะ มาเวลานี่คนบ่หลายพอดีเลย อันนี้คืออะไรอ๋อมันเป็นกระจกเฉยๆ <laughs> ไหนมองกล้องหน่อยหนึ่งสอง ไปไปดูตรงนั้น เด็กๆชอบตื่นเต้น มาถ่ายรูปตรงนี้ลูกคะ มาค่ะลูก พี่ๆรออยู่ค่ะ ยักษ์นอนหลับอย่าเสียงดังนะ ห่วย อ่ะตรงนั้นลูกตรงนั้นไปไปไป
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ